กราบสวัสดีทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็อยู่ในรายการ IceLosGamer นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาอัดคลิป Minecraft นะฮะ เฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ฮะ อันนี้พลาดพลาดพลาดขอใหม่ กราบสวัสดีทุกท่านด้วยฮะ วันนี้ก็อยู่ในรายการ IceLosGamer นะฮะ เรามาอยู่เซิร์ฟอะไรวะ เซิร์ฟอะไร ใครได้บอกที ไม่รู้เนาะ ชื่อเซิร์ฟชื่ออะไรไม่รู้เดี๋ยว แป๊บ เกิดอะไรขึ้น
การเริ่มต้นทำความรู้จักเป็นเรื่องยาก นี่
โอ้โหแหลกเลย
กลมกล่อมจากเนสกาแฟ3 in 1
เนี่ยหายละ
เริ่มต้นก็ง่ายขึ้น
โอ้โห มั่วเลยตอนนี้
ไปแล้วไปเลย
อันนี้ก็เพื่อนผมอีกคนหนึ่ง TGN TV มึงคือใครยังไม่รู้เลย
รู้ผลอยากใกล้มันก็ต้อง
ชื่อตีนะ
และผมกับเนสกาแฟ
แล้วก็มีบ้านใครวะเนี่ย เฮ้ย
เลยที่ Facebook เนสกาแฟ
ดูว่าบ้านนี้เหมือนกับไม่มีใครมากล้ามาทำลายนะเนี่ย
คัญ เป็นคนนั้นของเธอ แต่สุดท้ายที่ฉันเป็นเธอ
แล้วก็
ได้เพียงในใจ อยากจะไป
คือนี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ย ชึบ โอ้โห นี่คือความเป็นสุขของเซิร์ฟนี้นะฮะ โอ้โห พังแม่งเลย เฮ้ย ไม่เอาไม่พัง มาเที่ยวเล่นกันนะ นี่คือ โอ้โห กระตุกมากเลย เซิร์ฟ ช่วงเวลาคนเยอะจะกระตุกนะฮะ
ว้าว นี่มัน Smell Welcome นี่
แต่เปล่า มาเรียบร้อย เรามาดูต่อกันเลย
ไม่มีที่ไหนสุขใจเหมือนบ้านเรา
อันนี้คือ warp นะฮะ มันจะเขียนไว้
นี่แหละคือ
WARP warp มีสองอย่าง PVP กับ Home Zone
อ้าว
นะ
เฮ้ย
สมน้ำหน้าแม่งลงไปเลย
มีพลังงานในการทำงานหน่อย นั่งกันตากล้องอดทนไม่ได้ เอามาทำงาน
Inform ณ บัดนี้
ตัวสวย
เราได้มาอยู่ใน
ไบร์ทจ๋า
นี้ละ
นี่มีข่าวเพิ่มมาเดี๋ยวอ่านต่อจากข่าวดารารับปริญญาเลยนะ
อินโดนี่คือกฎนะฮะ
นี่
ข้อ1ห้ามขอของหรือเงิน
สามคน
ข้อ2ห้ามขอยศ
อ่านข่าวอยู่นะ
OP เกม
คืนนี้ 3 ทุ่มรายการดูกันได้ดาว
ข้อ 3 ห้ามใช้มอนในการเล่น
จะพาไปสัมภาษณ์
ข้อ 4เชื่อฟังสตาฟ
น้องนางฟ้ากับคุณแม่
กฎทุกข้อ หากไม่ทำตาม BAN แปลว่าแบน
ถามคนพ่อแม่ลูกแต่พอถ่ายจริง
นี่คำสั่งทั้งหมดนะฮะ
ไม่มาซะงั้น
ของคนธรรมดา
จะอยู่บ้านเมียน้อย
โอ้โห เซิร์ฟโคโลระดับโลก
เรื่องนินทาชาวบ้าน
แอดมิน
เบาๆไว้เถอะ
สวัสดีครับ
เอาตัวเองให้รอดก่อน
แล้วก็ shop ก็ ขายนะ ที่ขายนะ
อะไรโลกเสียมาเลย
อันนี้ก็ฟรีนะครับฟรีฟรี
นี่ลูกหมาเป็นอาหารเช้าหรือไง
ฟรีนะฮะฟรี
ขอ reset เครื่องแป๊บนะคะ
อันนี้ของฟรีนะฮะ warp อินโทน shop
ยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับดาราบัณฑิตใหม่ทั้ง3 ท่านด้วยนะคะแหมมาเก่งกันจริงๆเลยค่ะ
โอเค ทั้งหมดนี้มีนี้ อัปเกรดดาบโดยการ หาเลเวลมาจากไหน อัปเกรดไม่ได้นะ
แล้วก็ข่าวต่อไปนะคะต้องขอแสดงความเสียใจกับดาราสาวมากความสามารถนะคะน้องการะเกดเองค่ะที่สูญเสียคุณย่าไปนะคะในอายุ108 ปีค่ะต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
แล้วก็ตอนนี้นะนี้
นางเรด้า ข่าวยึดบ้านนางฟ้าฉันหายไปไหน
ไม่รู้พี่
เฮ้ยไม่รู้ได้ไง
บอกก่อนเอาละค่ะมาถึงช่วงสุดท้ายค่ะคำถามประจำวันนี้นะคะถ้าเกิดคุณสามารถเลือกเดทดาราคนไหนก็ได้คุณจะเลือกเดทกับดาราคนไหนคะยังไง SMS กันเข้ามาเยอะๆนะคะแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้เวลาเดิมค่ะข่าวแซ่บๆแบบนี้ถามจริงเจ็บจริงค่ะอ๋อ
โอ้โหเกือบหลุด
อย่าลืมนะคะไม่ว่าเขาหรือเธอจะเป็นใครก็อยู่ใต้ฟ้าพันฟ้าของไทย
ก็สำหรับ เซิร์ฟนี้จะเป็นแบบนี้นะฮะ ผมไม่อยากไป
ไรไม่สน
เอ๋
I love
อยากไปเนี่ย
gossip ก่อนนะคะวันนี้
ไอเนี่ย PVP เราไป home zone ดีกว่า
พี่เข้มคัด
โอเค ทั้งหมดนี่เป็นอย่างนี้นะฮะ เราเดินไปทั่วจะไปตัดไม้ไปทำหาอะไรก็มี จะขโมยของ หรือว่าตุยตูด อย่างนี้นะฮะ
นางฟ้าผมหายไปไหน
ดูนะฮะ
ก็ไลฟ์ซ้อมมาแบบนี้อยู่ดีจะมาแซงได้ไง
ทำไมมันจะแทรกไม่ได้ที่มันเป็นรายการข่าวไม่ใช่ละครเวทีข่าวมาสดๆร้อนๆมาเราก็ต้องเอาสดๆร้อนๆให้กับคนดู
อ้าวหายไปไหนอ่ะ เอ๊ะ เนี่ย
พี่นั่นแหละเป็นโปรดิวเซอร์ภาษาอะไร
อ๋อ
รายการจะ on air วันนี้พี่ไม่รู้ได้ไงว่า content มันคืออะไรฮะ
<laughs>
ฮะ
นี่คือร่างกายเหมือนกันนะฮะ
ก็นี่ไง ก็ สคริปต์มาอ่านแล้วอ่ะนี่ก็ชูสคริปต์ให้อ่ะทำไมไม่อ่านล่ะ
แตกแล้ว
ไม่อ่าน ถ้าคนเตรียมงานมาไม่มืออาชีพ
ใช่ โอเคแตกนะ
แล้ว
นี่คือชาวแก๊งแห่งความ บ้าคลั่ง
เรื่องนี้ฉันก็ไม่เห็นด้วย
โอเคนะฮะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วขอตัวลาไปก่อน
ขอโทษที่ทำเลิก
ใครที่ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ชอบมากๆ มากโคตรให้กด Subscribe นะครับ
ก็ที่ผ่านมาก็มีการเพิ่มข่าวแบบนี้แกไม่เคยเจอมีปัญหาอะไรเลย
แล้วก็ สำหรับ ใครที่อยากจะเป็นมาร่วมกิจกรรม
หรือว่าเพราะว่านี่คือข่าวของนางฟ้า
Let's Play ออนไลน์นะฮะ ในเซิร์ฟนี้ก็
แกเข้าข้างมัน
ทักมาได้
เพราะเนี่ยเป็นข่าวของแฟนตัวเองใช่ป่ะ
หรือ กดแชร์คลิป หรือกดไลค์ แล้วก็มาบอกผมใต้คลิป แล้วผมจะพาไปเที่ยวทุกที่ โอเคนะฮะ บ๊ายบาย